ตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนคะแนนนิยมกำลังตกลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่วางเกมสงครามนะครับใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิ นะครับสิ่งที่ตามมาของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เกิดทั้งอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้น นะครับตอนนี้ใครที่อยากจะย้ายประเทศไปอยู่สหรัฐอเมริกาต้องคิดหนักนะครับเพราะสถานการณ์โดยรวมของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศคราวนี้ซัดกันไปซัดกันมายุโรปหนาวแน่ๆเลย เริ่มต้นนะครับไบเดนก็ชักเบลอบ่อยนะครับพูดผิดสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์กำลังเข้าร่วมกับนาโต ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับ มีอาการเบลอนะฮะให้เห็นอีกรอบกล่าวว่าผู้นำสวิตเซอร์แลนด์กำลังละทิ้งนโยบาย เป็นกลางที่ยึดถือมานานกว่า2ทศวรรษหันมาเข้าร่วมกับนาโต้ก่อนรีบแก้คำผิดอย่างเร็วประเทศที่พาดพิงนั้นแท้ที่จริงแล้วคือสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นครั้งที่2แล้วคราวที่แล้วก็เกาหลีเหนือเกาหลีใต้พูดผิด นะครับในขณะที่ปั่นป่วนหน้าร้อนสนามบินฮีทโธรว์ยกเลิกเที่ยวบินผู้โดยสารล้นสนามบินพนักงานปารีสชาร์ลอตนะฮะเปิดฉาก strike ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาในขณะที่เป็นที่ฮือฮาเซเลนสกี้นะครับขายไฟฟ้านะครับให้กับ EU ได้เงินกว่า 300,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐในขณะที่รัสเซีย นะครับก็ได้เข้าทำการยึดเมืองสำคัญสำคัญของ ยูเครนไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือนาโต้มีการเชิญฟินแลนด์สวีเดนเข้ากลุ่มอย่างเป็นทางการรัสเซียก็ถูกประกาศว่าเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ประกาศแลกกันไปข้างหนึ่งฮะ ส่งขีปนาวุธฮะพร้อมเรดาร์กระสุนอีกเพียบเข้าทำการช่วยเหลือยูเครน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คงจะเป็น เรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ ปรากฏว่าตอนนี้ นะครับ หญิงวีแกนให้ลูกอ่อน กินตั้งแต่เฉพาะผลไม้ปรากฏว่าลูกนั้นเสียชีวิตนะครับหญิงสาวชาว ฟลอริดาคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มผู้ไม่รับประทานเนื้อนะฮะสัตว์หรือกลุ่มวีแกนถูกศาลสั่ง ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต จากความผิดฆาตกรรมลูกชายวัย 18 เดือนของตัวเองหลังจากเธอให้เขากินแต่ นะผักผลไม้เท่านั้นนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็แน่นอนฮะมีผลกระทบ กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแน่นอนเมื่อปรากฏว่า คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีการทำโพล อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีคะแนนนิยมนำหน้าประธานาธิบดีโจไบเดนตั้งแต่เริ่มต้น ในศึกรีแมตช์ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเลือกตั้งปี 2024 ผลสำรวจรอบใหม่ของโพลมหาวิทยาลัยเอเมอร์สันนะครับ หลังจากผลโพลอื่นก่อนหน้านี้พบว่าชาวอเมริกันกว่า 71% ที่ไม่ต้องการให้โจไบเดนลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดี อีกรอบหนึ่งนะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็นการเล่นใหญ่ นะครับของฝั่ง รัสเซียนะครับรัสเซียตอนนี้ก็ปรากฏว่าได้มีการระงับ นะครับในเรื่องของการส่งพลังงานไปยังฝั่งสหภาพยุโรปเป็นเวลา 10 วัน รัสเซียนะครับปิด ท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาตินะฮะ Nord Stream นะครับเพื่อป้อนสู่เยอรมนีเป็นเวลา 10 วัน เพื่อทำการซ่อมบำรุงจากคำชี้แจงของบริษัทที่มีหน้าที่ในการบริหารดังกล่าวอย่างไรก็ตามมีความกังวลว่ากระแสธรรมชาติก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจะไม่หวนกลับมาอีกเลย ท่อลำเลียงทั้งสองสาย จะระงับปฏิบัติการเพื่อซ่อมบำรุงตั้งแต่ 11 กรกฎาคมถึง 21 กรกฎาคมและบริษัทที่มีหน้าที่บริหารโครงการบอกว่าการปิดท่อบริษัทดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงคู่ค้าทั้งหมดก่อนหน้านี้ Nord Stream AG จะปิดปฏิบัติการชั่วคราวทั้งสองสายของระบบท่อลำเลียงก๊าซเพื่อซ่อมบำรุงตามรอบทดสอบอย่างครอบคลุมส่วนประกอบเครื่องจักรและระบบอัตโนมัติเพื่อรับประกันว่าท่อลำเลียงจะสามารถปฏิบัติการได้อย่างน่าเชื่อถือปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้นะครับตอนนี้ซีเรียก็ยอมรับความพ่ายแพ้อีกหนึ่งเมือง นะครับจนถึงขณะนี้ตอนแรกซีเรียก็ไม่ยอมรับนะหลังจากที่รัสเซียประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเซเลนสกี้ผู้นำซึ่งเป็นอดีตดาวตลกนะครับของยูเครนก็ยังคงยืนยันว่าเขาจะชนะสงครามแน่นอนในศึกครั้งนี้ นะครับสงครามในยูเครนกำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว นะครับส่งผลทำให้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนในสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำลงต่อเนื่องจากการทำโพล นะครับปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีนะครับและคนโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ประธานาธิบดีโจไบเดน เป็นประธานาธิบดีในสมัยต่อไปนะครับหลังจากที่อายุมาก มีอาการเบลอๆนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งโจไบเดนก็ปฏิเสธที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นโดยโยนความผิด ไปให้กับฝั่งรัสเซียที่ทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นโดยโจไบเดนบอกว่าราคาน้ำมันในสหรัฐอเมริกายังคงจะแพงต่อไป นะครับจนกว่ารัสเซียจะพ่ายแพ้สงครามแล้วก็มีการอัดอาวุธนะครับไป สัญญาณเตือนนะครับที่เกิดขึ้น10วัน จากท่อส่งก๊าซของบริษัท Nord Stream นะครับที่หยุดส่งให้กับฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะประเทศเยอรมนีคงเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญนะครับว่าเมื่อไรก็ตามรัสเซียจุดหยุด จ่ายก๊าซให้กับฝั่งสหภาพยุโรปความหนาวเหน็บก็จะตามมาเพราะว่าเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับตอนนี้หลายประเทศก็จะมีการหันไปฟื้นฟูนำถ่านหินมาใช้ป้องกันคลายหนาวแทนแต่อย่างไรก็ตามยังคงไม่เพียงพอ นะครับเกมตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนคะแนนนิยมกำลังตกลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่วางเกมสงครามนะครับใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิ นะครับสิ่งที่ตามมาของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เกิดทั้งอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้น นะครับตอนนี้ใครที่อยากจะย้ายประเทศไปอยู่สหรัฐอเมริกาต้องคิดหนักนะครับเพราะสถานการณ์โดยรวมของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับในขณะเดียวกันการหยุดจ่ายก๊าซ Nord Stream ครั้งนี้คงเป็นสัญญาณให้ฝั่งสหภาพยุโรปต้องคิดให้ดี มาตรการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียยิ่งทำยิ่งเจ็บและสถานการณ์ของโจไบเดนและสหรัฐอเมริกา กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้นแต่ต้องจับตามองฮะเพราะประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไปพบกับ เจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซัลมานของซาอุดิอาระเบียนะครับการไปพบกันครั้งนี้ก็คาดหวังว่าจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงซึ่งหมายความว่าราคาน้ำมันนั้นทั่วโลกจะต่ำลงแต่โอกาสยากเลยทีเดียว นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินกระทรวงขออภัยฮะกระทรวงพลังงานประเมินว่าราคาน้ำมันของประเทศไทยจะยังคงติดอยู่ที่100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นหมายความว่าราคาในประเทศไทยจะสูงขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับและปัญหาหลักๆเกิดจากการคว่ำบาตรรัสเซียที่โดนย้อนรอย โดยตะวันออกกลางนะครับร่วมกับรัสเซียขึ้นราคาน้ำมันโดยกลุ่ม OPEC Plus ทำให้ทั่วโลกเผชิญกับการขาดแคลนอาหารและราคาน้ำมันและก๊าซพุ่งสูงขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หน ทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา